หลุมดำกินเวลาปริศนาดาราศาสตร์ที่ท้าทายความเข้าใจ หลุมดำคืออะไร มันคือบริเวณในอวกาศที่มีความหนาแน่นของมวลสารสูงมาก จนแรงโน้มถ่วงของมันแข็งแกร่งเกินกว่าที่อะไรก็ตามแม้แต่แสง จะสามารถหลุดพ้นออกมาได้ ขอบเขตนี้เรียกว่าขอบฟ้าเหตุการณ์ ซึ่งเป็นเหมือนจุดที่ไม่มีวันหวนกลับเมื่อวัตถุใด ๆ ข้ามผ่านขอบฟ้าเหตุการณ์ไปแล้ว จะถูกดึงดูดเข้าไปสู่จุดศูนย์กลางของหลุมดำอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ หลุมดำมีหลายขนาด ตั้งแต่หลุมดำขนาดเล็กที่เกิดจากการยุบตัวของดาวฤกษ์ไปจนถึงหลุมดำมวลมหาศาลที่ใจกลางกาแล็กซี ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์กล่าวว่า เวลาจะเดินช้าลงเมื่อวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง และทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปกล่าวว่า แรงโน้มถ่วงก็สามารถบิดเบือนเวลาได้เช่นกันบริเวณใกล้หลุมดำซึ่งมีแรงโน้มถ่วงสูงมาก เวลาจึงเดินช้าลงอย่างมาก เมื่อเทียบกับบริเวณที่อยู่ห่างไกลจากหลุมดำ นักวิทยาศาสตร์บางคนถึงกับเชื่อว่าที่ขอบฟ้าเหตุการณ์ เวลาอาจหยุดนิ่งไปเลย นี่คือแนวคิดที่ว่าหลุมดำกินเวลา ลองจินตนาการถึงนักบินอวกาศที่ตกลงไปในหลุมดำจากมุมมองของนักบินอวกาศ เวลาจะยังคงเดินไปตามปกติ แต่จากมุมมองของผู้สังเกตการณ์ที่อยู่ห่างไกล นักบินอวกาศเคลื่อนที่ช้าลงเรื่อยๆ เมื่อเข้าใกล้ขอบฟ้าเหตุการณ์ และดูเหมือนจะหยุดนิ่งอยู่ที่ขอบฟ้าเหตุการณ์ตลอดกาล นี่เป็นเพียงทฤษฎี เนื่องจากไม่มีใครเคยเข้าไปใกล้หลุมดำมากพอที่จะยืนยันได้ ถึงแม้ว่าหลุมดำจะดูเหมือนเป็นสิ่งที่น่ากลัวและทำลายล้าง แต่หลุมดำก็มีบทบาทสำคัญในการสร้างและวิวัฒนาการของกาแล็กซี เชื่อกันว่าหลุมดำมวลมหาศาลที่ใจกลางกาแล็กซีเป็นตัวขับเคลื่อนการก่อตัวของดาวฤกษ์และควบคุมการเจริญเติบโตของกาแล็กซี นอกจากนี้ หลุมดำยังเป็นห้องทดลองทางฟิสิกส์ที่สำคัญ ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาทฤษฎีแรงโน้มถ่วงในสภาวะที่รุนแรง การศึกษาหลุมดำยังคงเป็นหัวข้อที่น่าตื่นเต้นในวงการดาราศาสตร์ ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า นักวิทยาศาสตร์กำลังพยายามถ่ายภาพหลุมดำโดยตรง และศึกษาคุณสมบัติของมันอย่างละเอียด การทำความเข้าใจหลุมดำจะช่วยให้เราเข้าใจจักรวาลได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และอาจนำไปสู่การค้นพบใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับฟิสิกส์และธรรมชาติของเวลาและอวกาศ